สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมา unbox นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมา unbox ของจิปาถะกันนะคะ งั้นเรามาเริ่ม unbox กันเลยนะคะทุกคน ร้านแรกเลยนะคะ ทุกคนจะเป็นร้าน handmade.official ค่ะ ร้านนี้นะคะจะเป็นร้านขาย gift shop ค่ะทุกคน สิ่งที่เราเลือกมานะคะ ทุกคนก็จะเป็นกิฟต์นะคะ จะเป็นกิฟต์ติดโบแบบจีซูเลยค่ะทุกคน นี่เราซื้อมา2สีด้วยกันนะคะ สีครีมอันนี้นะคะ จะเป็นผ้าแบบโบนักเรียนเลยนะคะ ที่เราผูกโบไปโรงเรียนนะคะ ส่วนสีดำนะคะ จะเป็นกำมะหยี่ค่ะทุกคนนี่ คือเราไม่รู้นะว่าแบบทุกคนมันอาจจะนานแล้วอะแต่ว่าคือเราเพิ่งหาร้านที่มันขายแบบเนี้ยเจอ ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะคะทุกคนก็มันก็จะเป็นกิฟแบบข้างๆอย่างนี้ ก็จะเป็นโบแบบนี้ ร้านถัดไปนะคะ ทุกคนก็จะเป็นร้าน Paystuff ค่ะ ร้านนี้นะคะเขาจะขายพวกเครื่องประดับนะคะ ทุกคน และนี่นะคะก็คือสิ่งที่เราซื้อมานี่เลย อย่างแรกนะคะก็คือต่างหูนะคะ ทุกคนที่เราซื้อมานะคะ ก็จะเป็นเกลียวค่ะ เป็นสีเงินนะคะ แบบที่2นะคะก็จะเป็นตัวอักษรนะคะ ก็คือจะเป็นต่างหูที่เราสามารถเลือกตัวอักษรเองได้นะคะ ว่าเราอยากได้ตัวอักษรอะไรค่ะ อย่างที่3นะคะก็จะเป็นห่วงแบบนี้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ อันนี้จะเป็นห่วงที่เป็นไข่มุกก็คือใส่แล้วดูน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็คือใส่ไปถ่ายรูปได้เก๋ๆเลยค่ะทุกคน ต่อไปเป็นแหวนนะคะ แหวนที่ซื้อมามี2แบบด้วยกัน แบบแรกนะคะจะเป็นไข่มุกค่ะ แบบนี้เลย คือมันน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน อีกแบบนะคะก็จะเป็นแหวนเหมือนกันค่ะ จะเป็นไข่มุกนะคะ แต่ว่าจะเปลี่ยนจากตัวหน้ายิ้มนะคะ ทุกคน เป็นตัวอักษรนะคะ อิงก็เลือกตัว I มานะคะ นี่ใส่แล้วน่ารักมากๆเลย แล้วเขาก็จะมีถุงมาให้ด้วยนะคะ ทุกคนเอาไว้เก็บนะคะ ร้านถัดไปนะคะ เราสั่งมาจาก Shopee นะคะ แต่ว่าจำชื่อร้านไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแผ่นแปะแมสค่ะทุกคน นี่ มันจะช่วยให้เวลาเราแปะแมสใช่ไหมคะทุกคน เราหายใจสะดวกขึ้น สดชื่นขึ้น ไม่มีกลิ่นอับนะคะ ตัวนี้นะคะเขาสกัดจากธรรมชาติเลยนะคะ ทุกคน ไม่มีสารตกค้างแน่นอนค่ะเขาเคลมมาว่า 1 แผ่นนะคะ อยู่ได้ 8-10 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้เพราะว่าเรายังไม่เคยใช้นะคะ ว่ามันอยู่ได้จริงหรือเปล่า ถ้าดียังไงเดี๋ยวจะมาบอกต่อนะคะทุกคน ร้านถัดไปนะคะ จะเป็นร้าน Cetaphil _official store นะคะ เราก็ได้สั่งที่ล้างหน้าของ Cetaphil มานะคะทุกคน ตัวนี้นะคะคือเขามีเม็ดสครับในนี้ด้วยนะคะ ก็คือเราล้างหน้าไปด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนเราได้สครับผิวไปด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่าย แล้วก็ใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะทุกคน ตัวเม็ดสครับของเขาเนี่ยคือเขาจะช่วยทำความสะอาดผิวหน้าเราให้สะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือเขานะคะจะไปขจัดสิ่งสกปรกในรูขุมขนของเรานะคะ แล้วก็พวกเซลล์ผิวเก่าอย่างอ่อนโยนนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะทุกคนคืออิงอะเห็นน้องใช้ใช่ไหมแล้วคือน้องอะคือหน้าดีมาก หน้าเนียน หน้าใส แล้วก็เลยถามว่าน้องอะใช้อะไรแล้วน้องบอกว่าน้องใช้ตัวนี้นะคะ ก็เลยอยากซื้อมาลองบ้าง ร้านต่อไปนะคะทุกคนเป็นร้าน a p i Store ค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกไหมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะ ร้านนี้นะคะจะเป็นร้านที่รับ pre-order นะคะ จากเกาหลีค่ะทุกคน อย่างแรกเลยนะคะ ที่เรา pre มาก็คือเคส AirPods ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นลายหมีพูนะคะทุกคน และเขานะคะก็จะมีพวงกุญแจมาให้ด้วยนะคะ ก็คือ เอามาห้อยไว้ตรงนี้ นี่ค่ะทุกคนก็คือห้อยแล้วจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ อย่างที่สองนะคะทุกคนเราได้ทำการสั่งนี่ค่ะ ที่คาดผมนะคะ เอาไว้เวลาอาบน้ำล้างหน้านะคะ หรือว่าแต่งหน้าก็คือจะได้ไม่เลอะผมอย่างนี้เลยค่ะทุกคน ร้านต่อไปนะคะ ทุกคนจะเป็นร้าน b a m i Boni นะคะทุกคน ร้านนี้นะคะเขาขาย griptok ค่ะ คือเขาทำจากอะคริลิกเป็นฐานใสนะคะ ทุกคน นี่เราก็ซื้อมา2ลายด้วยกันนะคะ คือเขามีหลายลายมากเลยนะคะ ทุกคนสามารถไปเลือกดูกันได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นร้าน Kiss Me Thailand Official Store นะคะ ก่อนจะแกะนะคะ ทุกคนอยากจะบอกมากเลยว่าดูดิพัสดุคือเขามาส่งแล้วมันเป็นแบบนี้ คือมันบุบแบบนี้เลยอะทุกคน แล้วอันนี้นะคะเป็นบริษัทขนส่งที่เขามีดราม่าอยู่นะคะว่าของถึงช้าของหาย คือกลัวของหายกลัวของพังมากๆเลยอะมาแบบบุบอย่างเงี้ย คือเราสั่งเป็นมาสคาร่ามานะคะทุกคน คือทุกคนน่าจะรู้จักของ Kiss Me เพราะว่าเขาเป็นมาสคาร่าที่แบบติดอันดับนะคะ ก็คือกันน้ำกันเหงื่อ คือแบบไม่แพนด้าแล้วก็ขนตาเรียงสวยนะคะ เราได้สั่งซื้อมา2สูตรนะคะ ก็จะเป็น Advanced Film แล้วก็ Super Waterproof นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยทุกคนดูดิพัสดุกล่องพัสดุมันบุบใช่ไหม แล้วมันทำให้แบบตัวข้างในมันบุบไปด้วย อันนี้นะคะจะเป็นรุ่น Advanced Film ค่ะ จะเป็นสี 01 เป็นสี Jet Black นะคะ อันนี้นะคะแปรงเขานะคะจะเป็นหัวเล็กเรียวแบบนี้เลย แบบนี้นะคะมันทำให้เราปัดขนตาได้ง่ายขึ้น ทุกซอกทุกมุมแล้วก็สามารถปัดขนตาได้ทุกรูปแบบเลยนะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อฟิล์มด้วยนะคะ คือล้างออกง่าย เรามาร้านต่อไปกันเลยนะคะ ทุกคน ร้านต่อไปนะคะจะเป็นร้าน Multi Beauty Official ค่ะทุกคน ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าร้านเขาก็ดังมากๆนะคะ ตั้งอยู่ที่สยามสแควร์ เราก็ได้ทำการสั่งอันนี้นะคะ ทุกคน เป็นยาสีฟันนะคะ เขาบอกว่าที่เกาหลีเนี่ยฮิตมากๆเลยนะคะ ทุกคน คือเขามีหลายสูตรมากๆเลยนะคะ แต่ว่าสูตรที่อิงสั่งมาอันนี้นะคะ ก็คือจะช่วยเรื่องฟันขาว เหงือกอักเสบ ลดกลิ่นปากนะคะ ก็คือจะมาลองดูว่ามันดีจริงๆไหมนะคะ ทุกคน ร้านถัดไปนะคะ ก็จะเป็นร้าน So Love for You นะคะ ร้านนี้นะคะ อิงได้สั่งนี่เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น power bank ค่ะ คือน่ารักมากทุกคน ดูดิ มันกระปุกกระปิกมากๆเลยอะแล้วคือพกพาสะดวกด้วยนะทุกคน คือมันเนี่ยดูดิ มันเล็กกว่ามืออีกอะอันนี้นะคะความจุ 10,000 นะคะทุกคน ร้านเขานะคะมี power bank ให้เลือกหลายแบบ หลายลาย หลายรุ่น หลายยี่ห้อมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถไปเลือกดูกันได้นะคะ ว่าชอบแบบไหนค่ะ และอีกอย่างที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นเคส iPad ค่ะทุกคน แต่ว่าเคส iPad นะคะ อันนี้จะเป็นเซตค่ะทุกคน คือเราสั่งมาที่มันเป็นเคส แล้วก็มีคีย์บอร์ดด้วยนะคะ แล้วก็มีเมาส์ด้วยค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นเคสแบบนี้เลยเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีคีย์บอร์ดเป็นสีชมพูแบบนี้ นี่ แล้วก็เป็นเมาส์สีชมพูนะคะทุกคน ก็คือจะเป็นเข้าเซตกันเลย คือเขาขายเป็นเซตนะคะ หรือใครจะซื้อแยกก็ได้ ทุกคนสามารถไปดูได้นะคะ เพราะว่าเขามีหลายสีมากๆเลยค่ะ ร้านสุดท้ายนะคะก็จะเป็นร้านใน IG นะคะ ร้านนี้นะคะอิงได้ทำการสั่งซื้อเครื่องมาร์กหน้านะคะของ Foreo มาค่ะ ร้านนี้นะคะเขาจะขายของเกี่ยวกับ Foreo เกือบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแปรงสีฟัน เครื่องล้างหน้า เครื่องมาร์กหน้าหรืออื่นๆนะคะของ Foreo ทุกคนสามารถไปเลือกดูได้นะคะ ร้านนี้นะคะคือเขาขายของแท้ ราคาดี แล้วก็มีของแถมด้วยนะคะทุกคน นี่เครื่องมาร์กหน้า Foreo นี้นะคะ เป็นรุ่น UFO 2 ค่ะ อันนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นรุ่นใหม่นะคะ คือมันจะมีตัวก่อนหน้านี้รุ่นหนึ่งนะคะ ส่วนแผ่นมาร์กหน้านะคะ ก็จะมีหลายสูตรด้วยกันค่ะทุกคน แต่ละสูตรนะคะสรรพคุณมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ยังไงถ้าใครสนใจก็ลองไปศึกษากันดีๆนะคะ อันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับคลิป unbox ของจิปาถะของเรานะคะ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ